เอาครับพี่น้อง <laughs> มา เคลื่อนยางครับมาเคลื่อนยาง มารุ่นวานแหน้ำพี่น้องเพิ่นวานเห็นเพิ่นวานได้ปลากะอยากวานน้ำเพิ่นนะครับ กลับมารุ่นน้ำกันว่าสิมันบ่ครับผม <laughs> มารุ่นมึงพี่น้องไม้ ครับบรรยากาศบ่แดดครับบ่แดดกับพ่อ พ่อวานอยู่พี่น้อง เอา พ่อวานอยู่ โอ้หิน <laughs> เพิ่ง เพิ่นวานหม่องจังไดทะละ เพิ่นคือว่าน้ำ โอ้หินหลายเถอะพี่น้อง โอ้มีแต่หินนี่เดียว ว่านได้เล่นป่ะครับเนี่ย <laughs> มีแต่หิน อ๋อพี่น้อง หินหลายเดี๋ยว <laughs> ฮือเหียกัน ได้ว่าพี่น้อง โอ้มีแต่หิน นี่ละครั้งแรกครับ <laughs> ครั้งแรกครั้งแรก โอ้พุ่นอ่ะเพิ่นได้ <laughs> โอ้ยป่าบ่อยู่ <laughs> เหียห่าง เหียห่างบ่มีป่า มองนี้ของบ่ครับ โอ้ย <laughs> เฮียเฮีย ห้าง
ถ่ายยูทูบพร้อม ซื้อซื้อช่อง
อ่อนซ่อนอีสานบ้านเฮาครับ
โอ้อดซ่อนสามพันเท่าผมจะได้กดเบิ้งอะนะ
ครับ
เพราะว่านี่เบิ้งยูทูบประจำ
เบิ่ง YouTube อัน YouTube มันนั่นบ่ทันได้เปลี่ยนชื่อแต่ว่าเป็นบ่าวไพศาลบ้านสวน YouTube ครับอันนั้นมันเฟซเฟซอ่อนซ่อนอีสานบ้านเฮา
โอ้
แต่สิเปลี่ยนชื่อจักมื้ออยู่มันทันได้มีเวลาให้มันชื่อคือกัน โอ้มันหินหลายนะครับกว่าจะห้าวขึ้นมาได้
หลายอยู่ข้างใต้ แต่ว่าป่าคันคือกันคือตัวใหญ่ข้างใต้นี่
อืม
มือนึงได้ปลาสูตรใหญ่สิบกว่าโตพุ่นละ
ปาด โอ้ป่ากาหน่อย ได้อยู่ บ่ได้หลาย กาป่ากระแยง
เดี๋ยวนั้น
โอ้บ่ปลดเลยติครับเฮ้ยปลดบ่
โอ้ คนประมาณบ่ออก
เอ่อปากกระแยง อ่ะสุดท้ายแล้วพี่น้อง <laughs> เหียห่าง เหียห่างพี่น้องเหียห่าง หินกับหลายพ่อหินมาที่นี่ เอา ตัดต่อพี่น้องตัดต่อ หินของหิน <laughs> บ่คือบ่คือมัน เหียห่าง